อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน โอ้ยเช้าวันที่2แล้วนะครับนี่ก็ตื่นมา ตอนนี้ลมข้างนอกแรงมากเลยครับ นี่เราก็จะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน สภาพไม่ไหวเลย ไปละไปล้างหน้าล้างตาก่อนไป Let's go ตอนนี้เราก็จะ กำลังจะขึ้นไปดู พระอาทิตย์ตกไอ้พระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับผมทุกคน โอเคถึงแล้ว หาที่นั่งก่อนนะ จับจองที่นั่งกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ 6:30 แล้วนะครับผม พระอาทิตย์ยังไม่มาเลย พี่กิฟ นี่มีคนเฝ้ารอพระอาทิตย์อยู่พี่กิฟครับ พี่กิฟ โบกมือหน่อย นี่มีคนนั่งคอยอยู่นะพระอาทิตย์เมื่อไหร่จะมาสักที ตอนนี้มีคนถอดใจแล้วนะครับผม
ไม่ใช่ไม่เห็น
ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่กิฟ
จะ7 โมงแล้ว
จะ7 โมงแล้วแต่ว่า ซันยังไม่มาเลย แล้วก็มีคนหิวมาม่าแทนนะครับผม เราก็ว่าเราจะ กินมาม่ากันแทนนะครับเช้านี้ แต่ว่าอากาศดีมากเลยนะครับ ตอนนี้อากาศประมาณ18 องศา เนาะ อากาศก็ ไม่หนาวมากเย็นๆดีที่มีลมนะครับผมทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับ
อยู่ที่นี่ ที่ไม่ตาย
<laughs> ดีที่ไม่ตาย <laughs> โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปกินมาม่ากันแล้วก็ อาบน้ำเก็บของครับแล้วก็เตรียมตัวเดินทางวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เรามาเที่ยวกันนะครับเราก็จะ ไปหลายที่เลยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างนะครับผมไปเลย go go นี่นะครับผมเบรคฟาสต์ของพวกเรา วันนี้ เราก็ได้ต้มมาม่ามา2ครับ แล้วก็มี กาแฟลาเต้ร้อนนะครับ เหมาะกับอากาศหนาวๆอย่างนี้แต่จริงๆมันก็เริ่มอุ่นแล้วไหมน้องเด็กเนาะ
นิดนึง
ใช่ไหมเริ่มอุ่นแล้ว ตอนนี้ก็จะ8 โมงแล้วนะครับผมรอคุณหญิงอาบน้ำอยู่ บรรยากาศตอนนี้ก็คือลมแรงมากครับ เต็นท์เหมือนโดนเขย่าตุ้ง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 ตลอดเวลาเลย ก็ เดี๋ยวเราคงจะ ออกเดินทางกันประมาณก่อน9 โมงนะครับผมแล้วก็ คิดว่าคงจะไปหากาแฟกินเมื่อเช้ากินไปนิดเดียวเอง ไม่น่าพอแล้วก็ คงจะหาข้าวกินด้วยเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเช้ากินไปแค่มาม่าเองนะครับ ก็มาดูกันว่า เราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างวันนี้นะครับผมวันที่2ของจังหวัดน่านแล้ว ได้เลย go go โอเคครับแล้วเราก็เก็บของกันเสร็จแล้ว bye bye นะเสมอดาวแล้วมากันใหม่นะครับตอนนี้เราก็จะออกไปเที่ยวแล้ว เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกหนาวมาก
หนาวมากโอเค ลุยกันเลยที่ต่อไปเป็นไร่ปางแกะนะครับผมไปแล้ว ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงกับ ไร่ปางแกะแล้วใช่ไหมชื่อไร่ปางแกะปะ
ใช่
ใช่ก็เหลือประมาณ10 นาที ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาที่เคี้ยวคดนิดนึงนะครับผม ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือมาเที่ยวก็ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับทุกคนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เราจะได้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถึงที่ไร่ปางแกะแล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างนะครับผมโกโก้
ก็
ถึงแล้วครับ ไร่ปางแกะ ดูดิ แกะภูเขา น้องแกะภูเขา
ขี่ม้าปะ นี่
อะไรนะ ขี่ม้าที่นี่แนะนำกันหน่อย สำหรับเด็ก อาหาร
รับอาหารให้น้องแกะด้วยไหมคะ
2 อันครับ
อาหารสองนะคะบัตรสองอาหาร260ค่ะ
มามาสิ
ได้มาแล้ว อาหารของน้องแกะ เป็นไงบ้างเป็นไงให้ป่ะเป็นไปให้หน่อยไป
ไปให้ก่อนเลยให้ก่อน
อาถือกัน
ขาทางกล้องเอ่ยอะไรเอ่ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยน้อง
มึงบวกแล้ว
นู่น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 
ไม่ได้แล้ว แต่อย่าเพิ่งกลัวดิ ใจเย็นวัยรุ่น
อู้
น้องน่ากลัวเหมือนกัน น้องน่ากลัวเหมือนกันนะ
เอ้ย
มันที่บ้า
เสื้อขาวด้วยนะ
ใช่โอ๊ยโอ๊ยรู้จ้ารู้จ้ารู้สะกิดด้วยแม่สะกิดด้วย
สะกิดด้วย
เด็กเพื่อนมาแล้ว
เอาไปเลยลูกเอาไปเลยเอาไปเลย
อย่าโยนนะโอ้ย
เอาไปเลยลูกไอตัวเล็กเอาไป
พี่กิฟ เดี๋ยวขอไอ้นี่นะ ตอนนี้พี่กิฟกำลังให้อาหารแกะนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ กับไร่ปางแกะ
หลังจากไปเผชิญชะตากรรมชีวิต
ใช่ใช่ใช่คือน้องจริงน้องน่ารักมากนะแต่ว่า พฤติกรรมน้องบางทีก็ดูรุนแรงจนบางทีเราไม่คุ้นชินมากกว่าเนาะใช่ไหม
ไม่น้อง
เราเป็นความที่เราไม่คุ้นชิน
เห็นอาหาร
ใช่ใช่น้องเห็นอาหารน้องก็จะปรีเข้ามาแต่น้องไม่ได้ปรีมาคนเดียวด้วยน้องก็จะเรียกเพื่อนปรีเข้ามาด้วยกันเป็นหมู่คณะ แล้วต่อไปเราก็จะไปเราจะไปบาหลีไหม เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
เดี๋ยวดูก่อน
ใช่ใช่ เดี๋ยวที่อย่างนั้นเราก็จะไปถ่ายรูปที่ถนนหมายเลข3นะครับผม ไป เรามาดูกัน ก็สุดท้ายแล้ว บาหลีน่านเราก็ไม่ได้แวะกันนะครับผมเพราะว่าดูไม่มีอะไรเนาะ ก็ถ้าใครมาอยากจะแวะก็แวะได้ผมว่ามันก็สวยดีแหละแต่ว่า มันก็ดูไม่มีอะไรตรงนั้นอะแล้วคนก็ค่อนข้างเยอะด้วยก็เลยไม่ได้จอด ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่า11 โมงแล้วเริ่มหิวแล้วพี่กิฟต่อไปเราจะไปกินอะไรกันครับพี่กิฟ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้า
ก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้านะโอ้ตอนจะเที่ยงถึงน่าจะประมาณเที่ยงเนาะคนไม่รู้จะเยอะหรือเปล่าไม่ถึงหรอก จากนี้ไปประมาณ 11 โมง15
15 นาที
นาที 11 โมง เกือบครึ่งโอเค ได้เรามาดูว่าวันนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยวเมนูอะไรกันบ้างไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเลยไปเลย
ปิดจ้า
ปิดอะกินเลย
ปิดจ้า อดจ้าได้มาร้านใหม่แทนจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
อะไร สวัสดีค่ะ
ร้านอาหารนี่อยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านอาหารปิดค่ะ
เอ้าปิดเหรอครับ ร้านนี้ก็ปิด ปิดกันหมดเลยคะเนี่ย จะทำยังไงกันเนี่ย
เอา อะไรกันนะคะเนี่ย
<laughs> เอาไงดีเราทีนี้ ขับไปเรื่อยก่อนเนาะ ถึงแล้วถนนหมายเลข3นะครับผม คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็เสร็จแล้วนะครับผมกับการถ่ายรูปที่ จุดชมวิวถนนหมายเลข3นะครับผมต่อไปเราก็จะไปหาข้าวกินกันแล้วนะครับผมเพราะว่าเราหิวโคตรโคตรเลยตอนนี้ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็คือให้พี่กิฟต์ search หาร้านอยู่เพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวเราปิดผิดแผนนะครับผม มาต่อไปก็คงเจอร้านไหนก็คงกินแล้วแหละเพราะว่า หิวมากแล้วนี่ก็เที่ยงแล้วนะครับผมไปเลยกินข้าวกัน go แล้วเราก็หลงกันเข้ามานะครับผม มาลู มาลู มีอะไรบ้าง
แกงคั่วไก่บ้านผัดผักกูด แล้วก็จากเชียงดาผัดไข่เป็นไข่เจียวแทน
น้ำพริกหมักเคียง
น้ำพริกผักเคียงมาแม่น้ำทอดข้าวเปล่าหนึ่งโถ
ได้
โอเค ชุดนี้เนาะ
ชุดนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ
หิวไม่ไหวเอาดิจัดเลยยำผักกูดอะ
ผักกูดที่จริงใจ ต้องที่น่านเท่านั้น
มาแล้ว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 
ตื่นเต้นกับทุกอย่าง
ใส่แล้ว นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือแกงคั่วไก่บ้าน
แกงคั่วไข่บ้าน
ไก่บ้าน ไม่
นี่อันนี้พริกอันนี้ที่เรากินเมื่อวาน
ผัดผัก
น้ำพริกหมูคั่วค่ะ
พริกหมูคั่วเอาเมื่อวานที่เรากินกับไก่วะ
ใช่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 กินกับไก่
ขอบคุณค่ะ
ยำไก่ ดูดิดูดิ คลักคลัก เป็นอาหารเหนือที่แบบ ฟิลหนึ่ง ใส่เลยว่ะขมิ้น ปลานี่ทอดกรอบมาก
เป็นเนาะ
ทอดกรอบมากจริงๆดู อร่อย
ชอบ เคี้ยวละเอียดละเอียดนะ
ดูสิ เกลี้ยงเลย
อากาศดีเลย
หนาวเลยคนลุกเลย
อันนี้ สแกนจ่ายได้อยู่ใช่ไหม
อิ่มมากมายเลย
อิ่ม
อิ่ม อิ่ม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 
อิ่ม
ต่อไปเราจะไปไหนกันต่อเราจะไปกินต่อ
กินต่อ
ถึงเราจะอิ่มกันมากแค่ไหนแต่เราก็จะกินต่อไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเราจะไม่หยุดกิน
กว่า
ต่อไปเราจะไปไหนนะไปลงเขาใช่ไหม
ลงเขา
ใช่ต่อไปเราจะไป ลงเขากัน ไปเลย go go ไม่หมดนะ2-3ยักษ์เลยนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟ อะไรนะ
ลงเขา
ลงเขา
พูดอยู่
เอาลาเต้ดีกว่าลาเต้ร้อน
ได้ดีกว่า <laughs> ดีกว่าเลย
ปกติลาเต้ใช้กาแฟ พวก การใช่ไหม
เป็นร้อน
ถ้าเป็นร้อนเป็นน่ากิน
อันนี้คืออะไรคะหน้านิ่ม ช็อกหน้านิ่มใช่ไหมคะเอาหนึ่งลูกค่ะ
โอ้ง่วงนอนจังเลย กินกาแฟแต่ยังง่วงนอนอยู่นะเพราะว่า บรรยากาศมันดีมากอะทุกคน ดูดิได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงน้ำตกอะโอ้ มันช่างมีความสุขซะเหลือเกิน ต่อไปเราจะไปไหนครับพี่กิฟ
เข้าที่พักค่ะ
ต่อไปเราจะไปเข้าที่พักกันแล้วนะครับผมชื่อที่พักว่า บ้านธารหมอกนะครับ ถูกไหมซึ่งที่พักเนี่ยเรา จองกันมาในงานไทยเที่ยวไทยนะครับล่าสุด ที่พักก็สวยงามนะเป็นสไตล์แบบ ธรรมชาติ
ไปมาแล้วเหรอ
มี อ่างด้วย เคยเห็นรูปไม่เคยไปแต่ว่าเคยเห็นรูป
รีวิวตั้งแต่ยังไม่ทันได้ไปอ่ะ
ใช่ผมบอกเลยผมว่าผมรีวิวตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้าที่พัก
ปลอมมาก
สุดยอดแต่เรามาดูว่าที่พักอ่ะ
รีวิวตั้งแต่ยังไม่ ตรงปกหรือเปล่า
ใช่ตรงปกหรือเปล่ามันจะสวยงามตามที่ผมรีวิวไว้โดยที่ยังไม่เห็นที่พักหรือเปล่า ไปดูกันได้เลย go go ไป แห่แดนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ บ้านธารหมอกนะครับผมนี่เราจะพามาดูที่พักของเราในคืนนี้เลย นี่นะครับนี่อันนี้ก่อน อันนี้เป็นชุดกาแฟดริปนะครับผมนี่เราจะมีกาแฟมาให้ แล้วก็เป็นที่ดริปกาแฟนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น อุปกรณ์น้ำเปล่านะครับกาแฟเอาไว้ชงนู่นนี่นั่นได้เลยแล้วนี่ก็จะเป็นที่นอนของเราสำหรับคืนนี้ อันเนี้ยแอบน่ากลัวนะ จริงๆคือถ้าเดินเดินตื่นเช้ามาเดินไม่ระวังเอาหัวโขกแน่ดูเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยระวัง ต่อไปเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า ขาดาน อากาศดีมากเลยอ่ะ
อื ม
ข้างนอกก็จะเห็นวิว ทางน้ำนะครับ สวยงามมากเลยนี่ บริเวณนู้นเก้าอี้ เห็นไหมสามารถลงไปนั่งเล่นได้ด้วยลงไปแช่น้ำกัน อันนี้ก็จะมีชุด Welcome Drink ให้นะครับ เป็นน้ำอัญชันโอเค ไฮไลท์ของที่นี่อีกหนึ่งอย่างเราจะพามาดู ห้องน้ำแต่ว่ามันจะเข้ายังไงกันนะ
มันต้องเปิดจากข้างใน
เอาเหรอโอเค เข้าข้างในก็ได้ <laughs> พร้อมยัง go แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้ นี่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่ เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะลงแช่อ่างนะจ๊ะ ว้าวใหญ่มากเลยดูสิ แล้วก็ยังสามารถเปิดออกไปข้างนอกได้ด้วยนะ
เปิดดิ
เปิดออกไปโชว์ คนอื่นได้ด้วย หาได้ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวซ้อมให้ดูซ้อมให้ดู
อ่างแตก
ว้า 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 โอเค ผมก็จะไปเก็บของเก็บข้าวเก็บของก่อนแล้วกันนะ เราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะที่นี่สวยมาก บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาดูว่ากิจกรรมเย็นนี้มีอะไรบ้างไปแล้วบ๊ายบาย
ผัดมะนาว
ได้เวลาสำรวจ พื้นที่รีสอร์ทแล้วครับ เฮ้ยนี่ห้องเรานี่ห้องเราดูดิ แถแดนที่ห้องของเรา เต้ระวังเด้อ อุ๊ยเชี่ยลื่นแล้วมั้ง มันทำไม่ทางมันไม่ไอ้นี่อ่ะมา ไป ดูทางแต่ละทาง
เด็กก็ถ่ายตอนทางลงที่มัน
โอ้ยชนต้นไม้มา อันเนี้ยปัญหาแล้วเดี๋ยวจะข้ามมาได้ไหม
ไปได้เขาไปได้
เอาได้เอาดิ มา โอ้โหเจ็บเจ็บยังกระแทกมือเขา
โอ้ยถ้ากระแทกนิ้วโป้งเขาหักตรงนี้มันก๊อก
ไป
เฮ้ยลงไปแช่น้ำ
วิวสวยจัง สดชื่น สดชื่นไหมพี่กิฟต์
หนาวมากไม่กล้าลง
เราจะกลับรถกอล์ฟเข้าไปในหมู่บ้านกันนะครับผม
รถมาข้างหลัง
รถมาข้างหลังหนึ่งคันรถคันนี้มาอีกหนึ่งคัน
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยตรงนี้สวยมากสวยมาก เฮ้ย เยอะนะ นู่นนี่นั่นเยอะนะเฮ้ยเก็บไปเก็บไปก่อนที่แบตจะหมดเก็บไปให้หมดเลย แหมอุตส่าห์เอาเมมมาชิบหาย ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องกันแล้วนะครับผมโอ้เสียดายมากเลย เมื่อกี้ที่เอารถกอล์ฟขี่ออกไปที่หมู่บ้านปรากฏว่าลืมเอาแบตสำรองไปแบตกล้องหมด ก็เลยได้ภาพมาแค่บางส่วนเล็กน้อย ตอนนี้เราก็จะพักผ่อนกันนะครับตามอัธยาศัย แล้วก็ตอนเย็นจะมีกินหมูกระทะกันนะครับโอเคงั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะบ๊ายบาย โอเคครับและนี่ก็จะเป็นอาหารเย็นของเราสำหรับวันนี้นะครับเป็นเซตหมูกระทะครับผม จะพอกินไหม แต่ขอดูก่อนนะว่า ปริมาณเป็นยังไง
เปิดก่อน
ก็เยอะอยู่นะ ใช่ไหม
เยอะอยู่
ได้อยู่นะก็สี่อันก็เยอะอยู่นะ ก็พอได้กินนะเอาไหมจะเอาส้มตำเพิ่มไหมล่ะ เองว่า
ถามใคร
ถามเองแต่เขาว่าพอนะเขาว่าเขา
พอแล้วนะ
พอได้แบบว่ากินแบบกินอะไรนะแกล้งๆกินแบบแกล้งๆได้อยู่ <laughs>
แกล้งเธอเลย
กินแกล้งๆหรือว่าแกล้งๆกินนั่นเอง เริ่มแล้วนะครับอาหารเย็น หมูกระทะหมูกระทะ อร่อย
ว้าว
ตอนนี้ผมก็ อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวที่จะนอนแล้วนะครับผม ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กับทริปน่านในวันที่2ของพวกเรา งั้น วันนี้ผมขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ มาพบกันใหม่แล้วมาดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับผมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย